สมฐานะ น้องเรซซิ่ง อายุ 5 ขวบขับรถหรูหลักล้าน ขุมทรัพย์แพท ณปภา ลุ้นมีรักใหม่ กับถูกไฮโซหนุ่มเสนอค่าตัว 6 หลักให้มาเป็นบ้านน้อย เป็นนักแสดงสาวที่โดนจับเรื่องความรักอยู่ตลอดสำหรับแพท ณปภา โดยแพท ณปภาได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องที่ไม่มีใครรู้ว่า เธอนั้นถูกหนุ่มติดต่อมาให้เป็นบ้านน้อยในรายการ ซึ่งเจ้าตัวก็เล่าไปขำไปให้ทุกคนได้ฟังว่า วันดีคืนดีมีคนมาจ้างให้เป็นบ้านน้อย ใช่ แต่เขาไม่ได้เชิงเสนอหรอก แต่เขาเหมือนอยากรู้จัก ไปกินข้าวไหม เราก็บอกว่ารู้จักได้ แต่ก็ถามเขาไปตรงๆว่า ขอโทษนะมีครอบครัวหรือยัง เขาก็บอกว่ามีลูกสอง และก็ถามอีก เขาก็บอกว่ามีภรรยา เราก็อ๋อแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่าค่ะ ที่เขาชวนไปกินข้าวเขาคงลองถามก่อน เพราะแพทว่าเขาอาจจะเคยเจอที่มันสำเร็จ แต่เราไม่ใช่สไตล์นั้น เพราะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามีหลากหลาย รู้ว่าอยู่ในสถานะไหนก็อยู่ได้ แต่เราไม่ใช่ เราไม่ได้ต้องการคนเลี้ยง เราต้องการแค่เพื่อน support เราโตด้วยตัวเราเอง เงินเรามี ไม่ต้องให้ใครมาเลี้ยง ถ้าจะเข้ามาว่าแพทต้องการคนเลี้ยงไม่ใช่แล้ว เราไม่ได้อยากเป็นรอง แต่ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายแพทไม่ติด แต่เขามีภรรยาติดไม่ได้ เพราะเรากลัวมาก เพราะว่าแพทมีลูก หรือมีคนถ่ายรูปเรา ลูกจะต้องเสียใจมากแน่ๆเลย ขณะเราเปิดตัวแฟนแล้วกลายเป็นมือที่สามเรายังเลิกเลย เรากลัวว่าลูกต้องมารับรู้เรื่องนี้เหรอ แล้วลูกเราไปโรงเรียน เป็นที่รู้จัก อยากให้เกียรติลูกและตัวเรา อยากอยู่ในจุดที่อยากสบายใจ และมันก็ผิดศีลธรรมด้วย และทุ่มเวลาทำงานอย่างหนักตลอดทั้งปีที่ผ่านมาสำหรับ single mom คนเก่ง แพท ณปภาตันตระกูล ที่ไม่ว่าจะเป็นงานละคร งานพิธีกรหรืองานอีเวนต์ต่างๆ เจ้าตัวก็ไม่เคยท้อ พร้อมลุยงานอย่างเต็มที่เสมอ เมื่อถึงช่วงท้ายปี คุณแม่ดีเด่นอย่างแพทก็ขอทุ่มเงินหมดหน้าตัก เพื่อซื้อของขวัญวันเกิดล่วงหน้าสุดพิเศษให้กับลูกชายสุดที่รัก อย่างน้องเรซซิ่ง ซึ่งของขวัญชิ้นนี้บอกเลยว่าใหญ่มาก เพราะเป็นรถยนต์คันหรูหรา ที่แม่แพทเพิ่งถอยมาหมาดๆ โดยได้โพสต์ภาพโมเมนต์สำคัญนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นที่ว่า ของขวัญวันเกิดปีนี้มาเร็วหน่อยนะลูก